โอเค ก็กราบสวัสดีนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะแอดมินเพจปืนแบงกันอยู่ผมแอดมิน BOoM กับแอดมิน
มินค่ะ
วันนี้ก็เป็นรอบจัดส่งของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ ก็จะมี สองท่านนะฮะ ของคุณ ณัฐวุฒิมีศรีนะครับ เก้าหนึ่งสี่ Full Auto สีไททันนะฮะ แล้วก็คุณชัยประสิทธิ์จันวิโรจน์นะฮะเป็นแรมโบเงิน สอง magazine ลูก ห้า นัดนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องระบบของแรมโบเงินก่อนเลย ของคุณชัยประสิทธิ์นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ magazine ได้ สอง ตัวนะ ตามภาพนะฮะ นี่ตามในวิดีโอเลยได้ สอง ตัวลูกได้ ห้า นัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการเช็คระบบให้นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะฮะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผม อ่า ลูกหมดสไลด์ค้างนะ โอเค ปรับลงมานะฮะ ไม่สามารถลั่นไกได้ เป็นระบบ safe นะ ระบบ safe ปรับขึ้นไป ลั่นไกได้นะครับผม โอเคเนาะ ระบบ safe ก็โอเค แล้วเดี๋ยวมาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับ ผมต้องปิดเบอร์ไว้นะ สามนัดนะครับ ผมจะทำการคัดปลอกให้ดู สาม นัดนะฮะ หนึ่งนะครับผม สองนะครับผม สามนะฮะ โอเคเนาะ สามนัดนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองคัดปลอกให้ดูเลยนะฮะ นี่นะครับผม มันอาจจะลื่นนิดนึงน้ำมันนะครับ หนึ่งนะฮะ ว้าว สองนะครับ โอ้ กระเด็นแรงมาก สามนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างอย่างนี้เลยนะฮะ อย่างนี้เลยนะครับผม คัดปลอกได้ปกตินะฮะ ปืนตั้งตรง นี่แรมโบนะครับ เก้า มม นะฮะ อ่า ไม่ต่อ พี เค ด้วยนะฮะ ไม่สามารถลั่นไกได้นะครับ ปรับขึ้นไป ลั่นไกได้ เดี๋ยวทำการจะส่งให้คุณ ชัยประสิทธิ์จันวิโรจน์นะครับ พร้อมลูกห้านัดสอง magazine ในวันนี้นะครับ วันที่ อ่า สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมนะ โอเค ต่อไป เดี๋ยวผมเก็บกระสุนก่อนนะครับ ของ เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสี่ Full Auto นะครับ ของคุณณัฐวุฒิมีศรีนะฮะ ก็เป็นสีไททันนะครับ สวยงามนะครับผม ความคมชัดดูนะฮะ สวยงามมากนะครับ เนื้องานของโซโลกิ ไม่ต้องสืบเลยนะครับ ความสวยงามเนี่ยสวยแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ แล้วตัวนี้นะครับสามารถ double action ได้ด้วยนะครับ ผมยิงได้เลยนะฮะ double single ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้มีระบบ safe เหมือนกันนะครับ แต่ปรับไปทางกลางนะ ปรับไปที่ตัวกลางนะครับผมนะฮะ วืดนะฮะ เห็นไหมยิงไม่ได้นะครับ ปรับขึ้นไปเนี่ยจะเป็น full auto กดค้างนะครับ ยิงรัว นะครับ อย่าไปกดทีละจึกนะ กดค้างนะครับ มันถึงจะหมดแม็กนะครับ แต่ว่าเราต้องใส่กระสุนก่อนนะครับ ปรับลงมาก็เป็น semi นะครับ ยิงได้ทีละนัดนะฮะ โอเค เรื่องระบบนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูเรื่อง ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนี่นะครับ เสียงสไลด์หนักแน่นอยู่นะครับ อ่า ระบบ safe ให้เช็คให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ปรับลงมานะฮะ เป็นแหมยิงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกนะครับ ตัวนี้จะดีอย่างตรงที่มีแส้กับอะแดปเตอร์ไปให้นะครับผม มีแส้อะแดปเตอร์แล้วก็มีลูก อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาเลือกกระสุนไหมนะครับ ผมจะใส่ทั้งสองกระสุนนะครับ เงินกับทองที่แถมไปนะฮะ โดยจะใส่ทองลงไปนะครับผม ตามด้วยเงินกลางนะครับ อ่า ทองและเงินกลางนะครับ แล้วก็ตามด้วยทองนะฮะ โซโลกิไม่ค่อยน่าจะเลือกกระสุนเท่าไหร่นะครับ นะฮะ จะดูกันว่าแจมไหมนะครับ มาลองดูกันนะฮะ หนึ่งนะครับสองนะครับ ไม่แจมนะครับสามนะฮะ ไม่เลือกกระสุนนะครับ ไม่เลือกกระสุนนะฮะทั้งสองรุ่นนะครับ ใส่ได้ในแม็กเดียวกันนะครับ ยิงได้เลยนะฮะ นะระบบ safe อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสีไททันนะ ตัวนี้โซโลกิเก้าหนึ่งสี่นะครับ ยิง full auto นะครับ เขียนว่า auto นะ โอเคนะก็ของคุณณัฐวุฒิมีสีนะครับ ก็พร้อมแส้อ่ะอะแดปเตอร์แถมให้อีกนิดนึง หมุนลงไปเลยนะฮะ หมุนลงไปได้เลยนะครับ เป็น เป็นปลอกลดแสงก็ได้นะครับ เป็นปืนยิงพลุก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นๆก็ หาท่อมานะครับ เป็นเหมือนปลอกเก็บเสียงได้นะครับ แต่เสียงเรื่องเสียงก็ไม่รู้ว่ายังไงนะฮะ นะฮะก็โอเคเนาะเดี๋ยวทำการจะส่งให้วันนี้นะครับ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ทั้งสองคนนี้ได้กระสุนคนละห้านัดนะ โอเคนะครับ ได้กระสุนคนละห้านัดเลยนะฮะ ของแถมก็ตามภาพเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับ ให้แอด ไอ ดี ไลน์มานะครับ ผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะฮะ เราขายจริงส่งจริงนะครับ วิดีโอนี่ลงเยอะมากนะครับใน YouTube เนี่ยไปไล่ดูได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ โอเค ก็เป็นรอบจัดส่งของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ ก็ของคุณณัฐพล เอ้ยณัฐวุฒิมีสี่นะฮะ ก็จะเป็น สองเก้าหนึ่งสี่ นะครับ เอ้ย เป็น เก้าหนึ่งสี่ ไททันนะครับผม พร้อมลูก ห้า นัด แส้แล้วก็อะแดปเตอร์นะ ส่วนคุณชัยประสิทธิ์ จันวิโรจน์นะฮะ ก็จะเป็นแรมโบเงิน สอง แมกกาซีน ลูก ห้า นัดนะฮะ เดี๋ยวทำการจะส่งให้วันนี้นะฮะ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แอดมินค่อนข้างที่จะเบลอร์นะ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ ใน YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ